สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูว่าความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกยังไงนะคะ ความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกยังไงนะคะ พลังงานกองนี้จะเป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นอย่าเก็บไปเครียดอย่าเก็บไปซีเรียสอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถ้าตรงกดหนึ่งถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านไปได้นะคะ คุณนิ่ง เขารู้สึกยังไงนะคะ ความนิ่งของคุณเขารู้สึกยังไงจะบ้าแล้ว เขารู้สึกอุ๊ยมันขึ้นมาสองอันน่ะก็ต้องเปิดสองอันไปเลย ติดมือ แต่รู้ละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอ้ยเป็นไพ่ที่แบบว่าเจ็บปวดมากๆเลยอะ ความนิ่งของคุณคุณทะเลาะกันนั่นแหละ ความนิ่งของคุณน่ะ เจ็บปวดมากๆนะคะ ไม่ยอม กินไม่ได้นอนไม่หลับดิอันนี้ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับตอนนี้ทุกข์ใจอย่างมาก ทุกข์ใจมาก แสบสืบส่องนะ พลังงานของไพ่กองนี้สืบส่องมากๆนะคะ เขาเป็นผู้ชายที่ คือเป็นหัวหน้าคนน่ะเป็นหัวหน้าคน ถ้าเป็นแบบ เจ้าของอะเป็นเหมือนประมาณคนมีเป็น CEO อะทุกคนเป็นตำแหน่งใหญ่นะคะเป็นผู้จัดการ CEO ตำแหน่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาซีเรียสมากนะคะ เขาพยายาม คิดให้น้อยอะแต่ในดวงกองนี้นะเขาเป็นคนทำตัวเขาเองใช่ไหมเขาเป็นคนเจ้าชู้นะกองนี้ผู้หญิงผู้ชายกองนี้ ผู้หญิงผู้ชายที่มีประเด็นกับกองนี้นะ เป็นคนที่เจ้าชู้มากๆเนาะ เจ้าชู้มากๆนะคะ ไปเที่ยวนี่แกวแอลสาวเลยอะแอลผู้ชายเลยอะคือเจ้าชู้กองนี้นะมีดูตามไพ่นะคะ แต่ตอนมีประเด็นกับคุณตอนนี้คือเขากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยคุณเป็นที่หนึ่งในใจเขา คุณเป็นที่หนึ่งในใจเขานะคะ ถึงเขาอาจจะมีเยอะเนาะอาจจะมีแบบคิดถึงหลายคน แต่หนึ่งในใจของเขาคือคุณ นะคะ กองนี้นะ ทำงานไม่เป็นทำงานละเขาอะสนใจแต่คุณแอบส่องแต่คุณไม่ทำอะไรแล้วตอนนี้นะคะ เจ็บปวดมากเนาะทะเลาะกัน เพราะต้นเหตุก็คือเขานะคะ อยู่ดีๆมันออกมาแบบนี้เจ้าชู้อะ ไม่รู้แหละว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแบบอาจจะจับได้ในโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มิมี่ก็ไม่ได้รู้รายละเอียดลึกแต่ว่าเขาบอกว่ากองเนี้ย ไปเจอ คนที่เจ้าชู้นะคะ แล้วมีประเด็นกันเนาะแต่เขาให้คุณเป็นที่หนึ่งในดวงใจนะคะ เจ็บปวดมากๆเนาะเจ็บปวดมากๆ ไม่เป็นอันกินอันนอนตอนนี้ นอนไม่ได้ไปทำงานก็แบบเบอร์เบอร์ลอยๆนะ คิดถึงแต่คุณนะนี่ มีคน หยิบยื่นความรักให้อยู่นะ แต่เขาไม่เอาอ่ะ นี่ คุณไม่สนเขาแต่เขา อ่ะรอสนแต่คุณน่ะ สนแต่คุณน่ะทำยังไงได้ทำเขาก่อนเนาะธรรมดานะคะ ความนิ่งของเขาคุณทำให้เขารู้สึกยังไง ตอนนี้รู้สึกแย่มาก แปดดาบก็คือแย่สุดๆอ่ะ ทุกคน ด้วยความที่เขาเป็นคนอย่างนี้ไง แปดดาบนะคะแปดดาบคือกินเนี่ยไม่ได้ละไม่ไหวละติดปิดหูปิดตาเบอร์เบอร์ลอยๆนะคะ แต่เขาก็นิ่งนะ แต่เขาก็นิ่งนะคะ นิ่งแต่ว่าเจ็บปวด ทำยังไงได้เนาะโอเคกองนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ตรงกดหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านไปได้นะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ